เนี่ยมันหมายถึงใครกันแน่ พูดง่ายๆ ก็คือมีคนแค่หยิบมือเดียว เคยคิดกันไหมครับว่าประชาธิปไตยที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของมันมาจากไหน แล้วถ้าประชาธิปไตยไม่ได้มีแค่การเลือกตั้งล่ะครับ ชาวเอเธนส์โบราณเขาคิดไม่เหมือนเราเลยนะครับ ภาพของหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยพักไว้ก่อนเลยครับ เพราะเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเขาคือ การจับสลาก เพื่อไม่ให้ใครมีอำนาจมากไป เขาเลยสร้างสามเสาหลักขึ้นมาคานอำนาจกัน มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ลองนึกภาพคน สี่หมื่น คน มาตัดสินใจเรื่องบ้านเมืองพร้อมกันสิครับ นั่นแหละครับ คืออำนาจสูงสุดของสภาประชาชน พวกเขาไม่เลือกผู้แทนนะครับ แต่ตัดสินทุกอย่างด้วยตัวเองเลย ตั้งแต่กฎหมายยันเลือกสงคราม แล้วใครล่ะครับที่เตรียมเรื่องให้สภาใหญ่ตัดสิน น่าทึ่งมากครับ สภา ห้าร้อย คนนี้ก็มาจากการจับสลากเหมือนกัน เอ แล้วทำไมต้องจับสลาก ก็เพื่อป้องกันการซื้อเสียงไงครับ แถมยังสกัดพวกตระกูลการเมืองด้วย ลูกขุน สิบสอง คนที่เราคุ้นๆกันว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับ ที่เอเธนส์เนี่ยเขาใช้กันเป็นร้อยเป็นพันเลย ใช่ครับ แล้วใครจะไปติดสินบนคน ห้าร้อยหนึ่ง คนได้ไหวล่ะ เนี่ยแหละครับที่ทำให้คอร์รัปชันเป็นไปได้ยากมาก แต่เดี๋ยวนะครับ ไอ้คำว่าพลเมืองที่มีอำนาจขนาดนี้เนี่ย มันหมายถึงใครกันแน่ พูดง่ายๆ ก็คือมีคนแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นครับที่มีสิทธิ์มีเสียงจริง ๆ ในเอเธนส์ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง คนต่างชาติ หรือทาสคนกลุ่มใหญ่ในสังคมกลับไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลยครับ คำถามคือ แล้วถ้ามีใครสักคนเริ่มจะมีอำนาจมากเกินไปล่ะ บอกเลยครับว่าชาวเอเธนส์เขามีไม้เด็ด นี่คือ ostracism ครับ เป็นการโหวตเนรเทศนักการเมืองที่ดูว่าจะเป็นภัยต่อส่วนรวม ง่ายๆเลยครับ แค่เขียนชื่อลงบนเศษกระเบื้อง ใครได้เกิน หกพัน เสียงก็โดนเนรเทศไปเลย สิบ ปี แต่มันก็เหมือนแค่การกดปุ่มหยุดชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ยึดทรัพย์สินอะไร ครบ สิบ ปีก็กลับมาได้ เห็นได้ชัดว่าประชาธิปไตยเอเธนส์ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากต้นแบบนี้ได้บ้างล่ะครับ